สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับวันนี้เราก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะเริ่มแรกนะครับผมก็จะเป็นคำพูดของทาง อัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกานะครับที่ออกมาขอโอกาสอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่เกมล่าสุดที่เสมอกับคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์สองประตูต่อสองเนี่ยเขามีส่วนทำให้ทีมเสียประตูในลูกที่สองครับขอโอกาสอีกครั้งให้เขาลงสนามอีกครั้งได้หรือเปล่า จากนั้นนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับฟังกันจบแล้วเมื่อชอบในหางข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณไปอย่างสูงครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกนะครับก็เป็นประเด็นของทางอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกานะครับผมที่น้องรักของเราเนี่ยผมถือว่าเป็นน้องรักเนาะเพราะว่ายังเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่อ๋อเปิดเผยว่าเขาขอโอกาสได้ไหมอยากจะลงเล่นอีกครั้งขอโอกาสในการแก้ตัว โรเบิร์ตแซมบี้ออกพูดถึงประเด็นตรงนี้ว่าผมต้องการเล่นในเกมถัดไปโดยเร็วที่สุดเพราะผมมองว่ารูปแบบของเกมมันก็เป็นแบบนั้นผมอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างในการทำเสียประตูในเกมนัดล่าสุดแต่ก็ตามนั้นผมอยากจะลงเล่นในเกมถัดไปโดยเร็วที่สุดเพื่อจะเปลี่ยนแปลงโอกาสความผิดพลาดเหล่านั้น จะเป็นบทสัมภาษณ์ของอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกานะผมสื่อให้เห็นถึงอะไรครับสื่อให้เห็นถึงความใจสู้ครับฮะนักเตะยังเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่นะครับผมอายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นก็ผิดพลาดกันได้ครับผมทุกคนผิดพลาดกันได้ก็ให้โอกาสกันต่อไปครับผมสำหรับอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกาซึ่งถ้าเรามาดูแผนมิดฟิลด์ตรงกลางครับผมหากเราเอามาร์ตินโอเดนการ์ดมาเล่นจับคู่กับทางโทมัสปาเตนั้นผมมองว่ามันเป็นการลดทอนประสิทธิภาพของทางมาร์ตินโอเดนการ์ดเนาะเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมไม่ใช่มิดฟิลด์สไตล์คล้ายๆกับทางกานิชาก้านะครับการขาดหายไปของทางกานิชาก้านั้นส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงนะครับผมในการที่ทีมอาร์เซนอลเนี่ยไม่เป็นทีมที่สามารถคุมจังหวะคุมเกมได้นะครับผมลุกก็ลุกเร็วอย่างเดียวครับเล่นเกมรับบางครั้งมันก็ถอยร่นลงมาไม่ทันใช่ไหมครับผม ในการที่ให้น้องอย่างทางโลคองก้าเนี่ยมารับบทบาทมิดฟิลด์หมายเลขแปดจากกู้ทางโทมัสปาเตเนี่ยมันต้องให้เวลาให้โอกาสเราจะต้องมอบโอกาสให้นักเตะนั้นลงเล่นมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อเป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวนักเตะครับยังไงก็เราก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องของเราอย่างทางโลคองก้าครับผมให้กำลังใจกันต่อไปครับ ผิดพลาดกันได้ครับผมทุกคนผิดพลาดกันได้ครับสู้กันต่อไปครับ จบจากข่าวของอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองก้านะครับมาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับตรงนี้ก็ไปกันไวๆหน่อยนะครับผมล่าสุดนะครับผมเขามีการเปิดเผยว่ากองหน้าอย่างทางอีซักนะฮะที่ทางอาร์เซนอลก็มองว่าอยากจะดึงเข้ามาร่วมทีมแล้วก็มองว่านักเตะรายนี้เนี่ยน่าจะ เข้ามาเติมเต็มการทำประตูของทางอาร์เซนอลได้เป็นนักเตะดาวรุ่งด้วยนะครับผมสถิติในฤดูกาลก่อนก็ยอดเยี่ยมมากๆครับแต่ตอนนี้ก็มีสโมสรทางบาร์เซโลนานะผมให้ความสนใจที่ดึงตัวอีซักเข้ามาร่วมทีมเช่นกันแย่งกันฮะตอนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงว่าอีซักเนี่ยเนื้อหอมเหลือเกินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล อ่าบาร์เซโลนาหรือแม้กระทั่งทีมดังๆในยุโรปนะครับแต่ติดอย่างเดียวครับปัญหาอยู่ตรงที่ว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะนั้นเรอัลโซซิเดตเนี่ยไม่ยอมเจรจาลดค่าตัวนะฮะใครอยากได้จ่ายมาเลยครับผมประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ ก็ต้องดูกันว่าสองทีมที่ มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับผมอย่างเช่นอาร์เซนอลแล้วก็บาร์เซโลนาที่ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎ Financial Fair Play ใช่ไหมครับต้องยอมลดเพดานค่าเหนื่อยปล่อยสตาร์ดังออกจากทีมไปหลายคนไม่ว่าจะเป็นทางเมสซี่ฮะแบกรับค่าเหนื่อยไม่ไหวก็ต้องดูกันว่าสองทีมที่มีปัญหานี้นั้นจะคว้าตัวอีซักเข้ามาร่วมทีมได้หรือเปล่าในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าครับ จบจากข่าวของอีซักนะครับผมมาดูข่าวของทาง นี่ฮะลากาเซตครับ ตอนนี้นะครับผมในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีสองกระแสนะฮะกระแสแรกที่หนักๆก็คือว่าเก็บลากาเซตอยู่กับทีมต่อไปพยายามต่อสัญญาลากาเซตให้ได้นะครับผมเพราะหลายคนหลายฝ่ายก็มองว่าลากาเซตเนี่ยเป็นนักเตะที่ทุ่มเทเพื่อทีมนะครับผมใจสู้ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสในการลงสนามมากนักแต่เมื่อไหร่ที่เขาได้ลงสนามเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะแสดงความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมนะฮะไม่ยอมแพ้ครับเป็นนักสู้โดยสายเลือดนะครับผมพยายามปลุกเร้าพยายามทำให้ทีมเนี่ยกลับมาสู้อีกครั้งนะครับผมไม่ใช่ว่างอมืองอเท้าเล่นเกมรับอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้สัญญาของทางลากาเซตนั้นเหลือไม่ถึงปีนะฮะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ตัวนักเตะสามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้ากับทีมอื่นได้แล้วนะครับทีมที่ให้ความสนใจในการดึงตัวลากาเซตตอนนี้ก็มีอินเตอร์มิลานใช่ไหมครับมีแอตเลติโกมาดริดรวมไปถึงสโมสรอย่างทางยูเวนตุสด้วยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าทีมงานเจรจาต่อสัญญาเนี่ยจะอยากเก็บลากาเซตกับทีมต่อไปหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้อยากเก็บลากาเซตอยู่กับทีมต่อไปหรือว่าปล่อยไปเลยหาได้เงินที่หน่อยก็เอาในเดือนมกราคมตลาดซื้อขายหน้าหนาวเนี่ยก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวของอเล็กซองลาเซตครับผมไปกันต่อครับคนนี้ก็คืออดีตศูนย์หน้าที่เราอยากได้ได้ตัวเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือทาง ลอตาโรมาร์ติเนสครับล่าสุดนะครับสื่อชื่อดังอย่างทางฟาบิซุโน่นะครับผมนักข่าวระดับ tier one อ๋อเปิดเผยว่าตอนนี้สัญญาส่วนตัวระหว่าง ลอตาโรมาร์ติเนสกับทางอินเตอร์มิลานนั้นก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับในรายละเอียดของสัญญานะผมมีการระบุว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวห้าปีนะครับผมตรงนี้ก็มีติ่งนิดนึงนะครับว่ากองหน้าที่เราเคยมีข่าวก่อนหน้านี้อย่างทางเปาโลดิบาล่าเนี่ยกองหน้าของทางยูเวนตุสก็พร้อมจะต่อสัญญาฉบับกับทางยูเวนตุสเช่นเดียวกันครับ กลายเป็นว่ายักษ์ใหญ่อิตาลีนะครับผมทั้งยูเวนตุสแล้วก็อินเตอร์มิลานนั้นน่าจะมีโอกาสในการเก็บสตาร์ดังๆในตำแหน่งศูนย์หน้าอย่างทางลาตาโรมาร์ติเนสแล้วก็ปาโปดิบาล่าอยู่กับทีมต่อไปได้นะครับกลายเป็นว่าหลายทีมทั่วยุโรปนะผม ต้องแห้วแดกกันไปครับรวมไปถึงอาร์เซนอลด้วยครับ ก็ไม่เป็นไรครับหากองหน้าคนอื่นก็ได้ครับไม่งั้นก็ต่อสัญญาลากาเซตกับทีมต่อไปก็ได้ครับเพื่อนๆเสียดายในตัวของทางลาโตโรมาร์ติเนสหรือเปล่าเสียดายในตัวปาโปดิบาร่าหรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะก็เงียบๆหน่อยนะฮะส่วนมากก็จะเป็นควันหลงหลังเกมมีกูรูหลายคนมาวิจารณ์นะครับผมอย่างทางเอียนไลท์นะครับอดีตตำนานกองหน้าของทางสโมสรอาร์เซนอลก็บอกว่าก็เปิดเผยว่าจังหวะของทางเบนไวท์นั้นผมคิดว่าตัวนักเตะนั้นก็ทำได้ถูกแล้วนะฮะพยายามที่จะปิดบังการเข้าทำประตูของทางเอสโซเน่เอดูอาร์แต่นักเตะอย่างทางเอสโซเน่เอดูอาร์นั้นก็ยิงดีจริงๆครับทำให้ โอกาสในการเซฟของทางแรมเดลนั้นไม่มีมากเท่าไหร่ครับผมโดนทางเบนไว้บังด้วยใช่ไหมครับก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปครับถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมเพิ่งก่อร่างสร้างตัวเนาะซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยหกราย ห้าถึงหก รายเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะฮะ ใช้เวลาในการสร้างทีมกันหน่อยครับแต่ทั้งหมดที่เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนที่ชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ต่อไปครับ